นาย Wasawat Niamchumrut ครับนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมครับแผนกช่างยนต์ครับ วันนี้จะมาทดสอบเครื่องเครื่องทดลองหัวฉีดและก็คอยล์จุดระเบิดครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้นำให้นำสายครับต่อเข้าต่อเข้า รูเสียบครับ สสีเหลืองเข้าสีเหลืองครับ สีดำเข้าขั้วลบครับ สีแดงเข้าขั้วบวกครับ จากนั้นให้นำไม้ทดสอบครับ ไม้ทดสอบครับ ต่อต่อเข้าที่ขั้วลบครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องครับ และปรับไฟไปที่ ห้า โวลต์ครับ จากนั้นทำการทดสอบครับ จะเห็นได้ชัดว่าคอยล์จุดระเบิดตัวนี้ครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ และเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวกันนะครับ ครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ต่อสายเข้าเหมือนเดิมครับ
มือบังเพื่อน
สีเหลืองเข้าเหลือง สีดำเข้าดำครับ สีแดงเข้าขั้วบวกครับ จากนั้นเปิดเครื่องครับ จะทำการปรับไฟเหมือนเดิมครับ ไปที่ ห้า โวลต์ครับ จากนั้นเสียบไม้ครับ เริ่มการทดสอบครับ ครับ จะเห็นได้ชัดว่ามีการรั่วไหลของคอยล์จุดระเบิดครับ ครับ ขอจบการเสนอชุดสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ